ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพโยคาวาจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้มาพบกับท่าน เรื่องอรหัตเรื่องของพระอรหันต์ คือปฏิปทาที่ทำบุคคลให้เป็นพระพระอนาคามีได้ผ่านมาแล้ว ท่านจะเห็นว่าในด้านของสุขวิปัสสโก อาตมาจะไม่ไม่ได้พูดถึงการนั่งเคร่งเครียดในการเจริญสมาธิ เพราะว่าสายสุขวิปัสสโกไม่ใช่ว่าท่านท่านจะไม่นั่งเจริญสมาธิเสมอไป ท่านก็ทำของท่าน การรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธิการทำจิตให้สงบท่านก็ทำแต่ส่วนใหญ่ท่านใช้อารมณ์คิดมากกว่า คือคิดอยู่ในขอบเขต ของกิเลสที่เราจะเข้าไปทำลาย สร้างอารมณ์ที่เป็นศัตรูกับกิเลสเช่นพระอนาคามี ก็มีกิเลสตัวสำคัญอยู่สองตัวคือกามฉันทะกับปฏิฆะ ฉะนั้นท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาทำโดยเฉพาะ และเท่าที่อธิบายมาบางท่านจะรู้สึกว่านั่นเป็นอารมณ์ของสมถะมาก ทำไมไม่ใช่อารมณ์ของวิปัสสนาญาณแต่ความจริง การยับยั้งกิเลสสมถะมีความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อเราระงับกิเลสให้จมตัวลงมีอาการเพลียไม่สามารถจะเดินได้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณา ที่เรียกกันว่าพิจารณาที่เรียกกันว่าวิปัสสนาญาณ ตัวที่ใช้ปัญญาพิจารณาก็เห็นว่าเจ้ากามฉันทะมันเป็นทุกข์ อะไรให้เกิดทุกข์เพราะเราอยาก แล้วเราจะทำลายทุกข์ได้ยังไงก็เพราะมรรคเป็นเครื่องปฏิบัติได้แก่ศีลสมาธิปัญญา ในเมื่อเราไม่ชอบกามฉันทะด้วยอำนาจของสมถะภาวนา เราก็หาทางหลีกเสียด้วยเอาจิตเข้าไปคิดหาความเป็นจริง ว่าอาการของกามฉันทะทั้งหมดนี้ไม่ว่าชายหรือหญิงมันเป็นสภาวะความสกปรก ที่เราพอใจ สิ่งสกปรกว่าเป็นของดีก็เพราะความโง่เราก็ตัดความโง่ทิ้งไป ยึดกำลังใจได้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นสกปรกทั้งชายทั้งหญิงเห็นแล้วมีสภาพเหมือนกับสุนัขเน่าเดินผ่านข้างหน้า ถ้าอารมณ์จิตของเราจับอยู่อย่างนี้เป็นปกติ ความปรารถนามันก็ไม่มี นี่เป็นอันว่าเราก็ว่ากันทั้งสมถวิปัสสนาล้วนเข้าควบกันไป ที่กล่าวกันว่าพระสุขาวิปัสสโกมีวิปัสสนาญาณล้วนนั้นไม่จริง ต้องมีอารมณ์สมถะปนเว้นไว้แต่ท่านที่ ปฏิบัติไปไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นสมถะและไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นวิปัสสนาญาณเท่านั้น อันนี้ขอผ่านไปเพราะว่าทางที่พูดมาเป็นแนวทางที่แนะนำท่านเท่านั้น เพื่อการปฏิบัติแต่ละท่านจะให้เหมือนตามสายที่พูดมานี้ทุกอย่างก็ไม่ได้เหมือนกัน มันขึ้นกับปฏิปทาของแต่ละบุคคล เป็นแต่เพียงบอกแนวย่อๆไว้เท่านั้น สำหรับตอนนี้ไปก็จะพูดเรื่องอรหัตผล หรือว่ากำลังพูดอยู่กับท่านพระอนาคาพระอรหัตมรรค สำหรับท่านที่ผ่านพระอนาคามีมาแล้ว พระอนาคามีผลผ่านมาแล้วกิจที่จะต้องทำต่อไปที่กำลังทำอยู่ ขณะนี้ท่านเรียกว่าอรหัตมรรคกำลังเดินเข้าไปสู่ความเป็นอรหัตผล เรียกว่าคนหนทางของพระอรหันต์กำลังเดินทางไปสู่ความเป็นอรหันต์นั่นเอง อรหัตมรรคอาตมาแปลว่าอย่างนี้ชาวบ้านเขาแปลว่ายังไงก็ช่าง ซึ่งไม่เกี่ยวกัน เป็นอันว่าท่านเข้าใจง่ายๆดีกว่า นี่เมื่อในขณะเมื่อเราทำตนเข้าถึงความเป็นพระอนาคามี เป็นอันว่าทำลายขาช้างในสองช้างสองขา คือขาหน้าด้านขวากับขาหลังด้านซ้าย คราวนี้ช้างจะไปทางไหนก็ต้องนอนตาปริบๆช้างนอนนี่ไม่ใช่ว่าช้างจะไม่มีพิษ งวงของช้างก็ยังใช้งานได้แต่งาใช้ไม่ได้ ยังมีอันตรายสำหรับผู้บุคคลผู้เข้าไปใกล้อยู่ ตอนนี้เราก็ต้องเข้าไปทำลายจิตใจของช้าง แล้วทำลายช้างให้มันตายไปเสียให้หมด แต่ว่าคราวนี้จะไม่ขอพูดถึงช้างดีกว่า เป็นอันว่าเรื่องของช้างผ่านไปสองขาช้างช้างเดินไม่ไหวใจของช้างยังคิด งวงของช้างจะทำงานได้ในขอบเขตเฉพาะ ก็เป็นเรื่องของช้าง ปล่อยไปอย่างนั้นเป็นอันว่าคนที่เข้าถึงพระอนาคามี ถ้าไม่ทำอะไรต่อไปเลยมีสภาวะอยู่ที่ความเป็นสุข ด้วยกำลังจิตที่มีอยู่กิเลสที่มีอยู่ได้ก็เพียงอนุสัย ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็นิพพานบนนั้นก็ชื่อว่ามีความสุขพอ ฉะนั้นเรื่องของช้างจะไม่พูดต่อไปตอนนี้ไปก็จะพูดถึงเรื่องมดเลนไลหรือยุง กิเลสต่อไปนี้สำหรับอรหัตมรรค ที่กำลังเดินทางเข้าไปสู่ความเป็นอรหัตผล ทางสายนี้ไม่มีช้างทางทางสายนี้ไม่มีเสือ ไม่มีสัตว์ใหญ่ที่จะต่อสู้ มีแต่สัตว์เล็ก นั่นก็คือยุงบ้างเหลือบบ้างเลนบ้างไลบ้างอย่างนี้เป็นต้น แล้วมดดำมดแดงที่คอยกัดคอยกินทีเล็กทีน้อย เพราะถึงยังไงก็ดีพวกนี้กัดให้ตายไม่ได้เพราะไม่ได้มาเป็นกลุ่มใหญ่ ลอบมาเมื่อเราเผลอ อารมณ์ของพระอนาคามียังเผลอ บรรดาสัตว์ประเภทนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ท่านเรียกว่าอะไร ที่เรียกว่าหนึ่งรูปราคะ ความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌาน สองอรูปราคะความหลงไหลใฝ่ฝันในอรูปฌาน มานะการถือตัวถือตนยังมีอยู่บ้าง อุทธัจจะอารมณ์ฟุ้งยังมีอยู่บ้าง อวิชชาความโง่ยังมีอยู่บ้าง ถ้าเราจะปฏิบัติจริงๆเราจะนั่งไล่รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะหรือยังไง รูปราคะความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌาน อรูปราคะความหลงไหลใฝ่ฝันในอรูปฌาน มานะการถือตัวถือตน อุทธัจจะอารมณ์ฟุ้ง นั่งจับยุงทีละตัวดีไหมยุงมาเป็นฝูง มันจับไม่ได้จับแย่ เลยจับมดแดงมดแดงทีละตัวไหวไหม มันก็ไม่ไหว เราทำยังไง เราก็ใช้มุ้งคลุมไปเลยทีเดียว ความจริงมุ้งอันนี้ไม่ได้คลุมเราไปคลุมยุงคลุมมดคลุมเลนคลุมไหล สังหารมันทีเดียวให้หมดไป ไม่ต้องไปนั่งไล่เบี้ยให้ลำบาก เราก็ไปสังหารตัวท้ายคืออวิชชา นี่ก็มานั่งคำอวิชชาว่าไอ้อวิชชาเนี่ยคืออะไร ต้องดูอวิชชาก่อน อวิชชานี่ท่านแปลว่า โง่ หรือแปลว่าไม่รู้ ในตอนนี้บางทีท่านพุทธบริษัทหลายท่านจะตอบมาว่าคนที่เกิดมาแล้วไม่รู้ไม่มีข้อนี้เป็นความจริง คนที่เกิดมาแล้วหรือสัตว์ที่เกิดมาแล้วมีความรู้รู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักหิวรู้จักกระหาย รู้จักความหนาวรู้จักความร้อน รู้ทุกอย่าง แต่ว่าไม่รู้อยู่อย่างเดียว คือขาดความรู้อยู่อย่างเดียวขาดความรู้อริยสัจ ตอนนี้เราก็มารวบรัด แทนที่จะไปไล่จับยุงทีละตัว แต่ขืนไล่จับยุงทีละตัวไล่จับมดทีละตัวไม่มีทาง เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ ก็ใช้วิธีป้องกันหรือว่าใช้วิธีแก้โดยการคลุมมันซะให้หมด สัตว์ประเภทนี้มันอยู่ที่ไหนคลุมซะให้หมด คลุมแล้วกักให้มันตายอยู่ที่นั่น ถ้าคลุมเขาไม่ได้ก็คลุมเรา ทำอาการทางร่างกายของเราไม่ให้เข้าไปสัมผัส เมื่อเราไม่สามารถจะสัมผัสอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ได้เราก็ปลอดภัย นี่การคลุมให้หมดนี่คลุมได้สำหรับสิ่งที่มันจะมาทำลายเรา แต่สิ่งที่จะเข้าไปทำลายคนอื่นทำลายกิเลสให้หมดไปจากโลกนี่ทำลายไม่ได้ ก็มีวิธีเดียวคือป้องกันใช้เกราะสวมตัวเราให้สิ้นซาก หมายความว่าไม่ให้สามารถกิเลสทั้งหลายเหล่านี้คือเจ้ายุงเลนไหลไม่สามารถจะทำอันตรายได้ เกราะอันนี้ก็ได้แก่อริยสัจสี่ นี่มาดูตัววิชาคืออะไรอวิชชาท่านกล่าวว่าท่านกล่าวไว้ในขันธวรรคในพระไตรปิฎก ท่านบอกว่าอวิชชาก็ได้แก่ความมีฉันทะกับราคะ ฉันทะมีความพอใจในความเป็นมนุษย์ แล้วก็มีความพอใจในรูปฌานอรูปฌาน พอใจในการถือตัวถือตนพอใจในอารมณ์ฟุ้งที่อยากจะคิดนอกรีกนอกรอยไปนิดหน่อย ฟุ้งในตัวนี้ของด้านพระอนาคามีฟุ้งในด้านกุศล ราคะมีความยินดีเห็นว่ารูปฌานดีอรูปฌานดี การถือตัวถือตนบ้างเบ่งทับคนนู้นบ้างเบ่งทับคนนี้บ้างเป็นของดีแล้วก็อารมณ์ฟุ้งคิดว่าเราเป็นแค่อนาคามีก็พอใจ ยังไงยังไงเราเป็นพระเทวดาหรือว่าเป็นพรหมแล้วก็มีความสุข และเรานิพพานบนนั้น นี่ฉันทะกับราคะทั้งสองรายการนี้เป็นอารมณ์ของอวิชชา ยังถือว่าเป็นความโง่ ยังไม่เห็นความทุกข์ คือทุกข์ละเอียด ทุกข์หยาบท่านเห็นมาแล้ว ทุกข์ละเอียดไม่เห็น ทุกข์หยาบเห็นทุกข์หยาบเรียกว่าทุกข์เนื่องจากความไม่ได้เป็นพระโสดาบัน หรือว่าทุกข์เนื่องจากยังไม่ได้เป็นพระสกิทาคามี และทุกข์เนื่องจากได้ยังไม่ได้เป็นพระอนาคามีนี่เห็น เป็นว่าทุกข์ช้างเห็นทุกข์มดทุกข์เรนไรทุกข์ยุงไม่เห็น พวกนี้ก็ทำลายเราแย่เหมือนกัน นี่เวลาปฏิบัติ องค์สมเด็จพระบรม สุคตทรงตรัส ว่ารวบรัดเลยทีเดียว เรามาดูอาการทุกข์ของคนที่ยังหลงอยู่ในฌาน รูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี ถ้าหลงเพลิดเพลินอยู่ในอาการอย่างนี้มันก็ไม่เป็นทางที่สุดของความทุกข์ เรายังต้องเกิดอีก เกิดเป็นคนอยู่อย่างนี้มันมีทุกข์รอบด้าน พอเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมมันก็ยังมีทุกข์ เพราะว่ากิจที่จะพึงทำยังจะต้องทำต่อไปอีก เทวดาหรือพรหมจะมีความสุขในด้านในการเป็นทิพย์ก็จริงแหละแต่ถ้าว่ากิจที่จะต้องทำต้องต้องมี คือใจต้องไปนั่งฝึกไปนั่งฝนเพื่อทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ นี่มันก็ยังทุกข์ กิจยังไม่จบ แต่หากว่าอารมณ์ของมานะการถือตัวถือตน ว่าตัวว่าอารมณ์ของใจเรามีขั้นพระอนาคามีนี่ก็มีผลเป็นสุข แต่ก็ลืมว่าอารมณ์ทุกข์ที่จะต้องค้นคว้าหาทางให้จิตบริสุทธิ์ผ่องใสมันยังมีอยู่ กิจอย่างอื่นยังจะต้องทำยังมีอยู่นี่ก็เป็นอารมณ์ของความทุกข์ อารมณ์ฟุ้ง คิดคลุมไปถึงว่าสภาวะของอนาคามีก็ดีพอสมควรแล้ว มองไปดูพระโสดาสกิทาคาหรือปุถุชนคนที่ทรงฌานสมาบัติ เราดีกว่าเขาตั้งเยอะ แค่นี้นอนสบาย กรรมใหญ่ใดๆอกุศลใหญ่ใดๆไม่สามารถให้ผลเราได้เราก็มีความสุข แล้วก็ลืมคิดไปว่ากิจทุกอย่างถ้าทำเสียหมดไปเลยมันสิ้นความทุกข์ไม่มีกังวล เป็นอันว่าอารมณ์ฟุ้งอย่างนี้ก็ยังเป็นอารมณ์กังวลเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ ก็ตัดมันไปเสียเลย ตัดไปเสียขึ้นชื่อว่าความจริงอารมณ์ตอนนี้ก็เข้มแข็งพอ คนที่เป็นพระอนาคามีแล้วนี่จะมานั่งสอนกันละเอียดละออมันก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะว่าเป็นคนรู้มีจิตสะอาด มีอารมณ์ขุ่นมัวอยู่บ้างเล็กน้อยเท่านั้น ก็จะขอรวบรัดกันสั้นๆเพราะตอนนี้มันเข้าทางผง ถ้าเป็นถนนก็เป็นซุปเปอร์ไฮเวย์แล้ว แล้วก็เป็นทางคอนกรีตเสียด้วย สบายๆวิ่งแบบเรียบๆคนเป็นพระอนาคามี ถ้าทำลีลาจะเข้าถึงความขัน ไม่มีอะไรยากนี่ว่ากันตามแบบมองเห็นชัด ว่ากิเลสตัวเล็กๆทำไมและปัญญาทำลายกิเลสใหญ่มาได้ จึงจะมานั่งหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌานอรูปฌานมานะการถือตัวถือตนอุทจะมีอารมณ์ฟุ้ง มาคิดยุ่งว่าเราเป็นเทวดาหรือพรหมเราก็มีความสุข ตอนนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไง เป็นอันว่ารวบรัดกันไปเลยว่าอารมณ์ใจที่มันยังเนื่องอยู่ในอวิชชา ที่เห็นว่าทั้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ความทุกข์มันยังไม่เท่าถึงสุขถึงที่สุดที่เรียกกันว่าเอกันตะบรมสุข เป็นสุขอย่างยิ่งแต่ฝ่ายเดียวยังมีกิจที่มีอยู่ ก็รวบรวมกำลังใจ ใช้บารมีสิบรายการ ให้เข้าถึงจุดให้เกณฑ์ประหัตประหารเสียทันที ความจริงบารมีสิบประการสำหรับพระอรหันต์นี้ ก็รู้สึกว่ามีความเข้มข้น ใจหนักหน่วงจริงๆ สัจธรรม ที่เราจะควรเห็นเป็นผล ทานการให้ ทานการให้ตัวนี้ ที่เราเรียกกันว่าจาคะคือบริจาคและเสียสละ เราไม่มีการใช้คำว่าเสียเราไม่มีการใช้คำสละ ตัวนี้เราใช้คำว่าละเลยทีเดียว ละละอารมณ์ผูกพันในร่างกายเสียทั้งหมด ละอารมณ์ผูกพันในโลกีวิสัยเสียทั้งหมด ละอารมณ์ผูกพันในในฌานสมาบัติ ทั้งรูปฌานและอรูปฌาน ละตัวมานะการถือตัวถือตน เห็นว่าสัตว์กับคนมีสภาพเสมอกัน แล้วก็ละอารมณ์ฟุ้งซ่านจะไม่คิดอะไรต่อไปมีความมุ่งหมายอย่างเดียวคืออารมณ์บริสุทธิ์ ไม่ถือเราไม่ถือเขาไม่ถือว่าโลกเป็นสุข นี่ก็ละอัตภาพร่างกายเสียถือว่าอัตภาพร่างกายได้กับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีในเรา ความจริงท้ายตัวละคือทานบารมีตัวนี้พอแล้ว ละได้แค่นี้คิดอารมณ์ละเพียงแค่นี้จิตเป็นสุขผลที่สุดก็เป็นอรหันต์ได้ สำหรับด้านศีลบารมีของพระอรหันต์ก็ว่ากันอย่างละเอียดละออเคร่งครัด มัธยัสถ์ไม่ทำลายให้สิ้นไปไม่หมดแล้วนี่แค่พระโสดาเขาก็ทำได้ เนคขมะนี่เป็นตัวใหญ่คือตั้งแต่พระอนาคามีแล้วจึงใช้เนคขมะ เป็นนักบวชกันจริงๆพระอนาคามีนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นฆราวาส อารมณ์ที่ปรารถนาในเพศก็ไม่มีแล้วอารมณ์เหือดแห้งไปกามฉันทะไม่ปรากฏ ความโกรธความพยาบาทไม่ปรากฏนั่นเป็นเนคขมะของพระอนาคามี และเนคขมะของพระอรหันต์นี้ละเอียดไปอีกเรียกว่าร่างกายทั้งหมดถือว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ปัญญาบารมีเข้าไปตัดอวิชชานั้นมีเต็มที่ พระอรหันต์ย่อมไม่ปรากฏเห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นเราเป็นของเราไม่เห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นของดี และก็ไม่เห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นของเลว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะยอมรับนับถือความเป็นจริงว่าธรรมดาของโลกนี้เป็นอย่างนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นกฎธรรมดาไปหมดไม่มีอะไรเป็นเครื่องสะเทือนใจพระอรหันต์ เขาด่าก็ไม่สะเทือนใจเขาชมก็ไม่สะเทือนใจ อะไรอะไรเกิดขึ้นมาท่านถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา สำหรับวิริยะความภาคเพียรนี่ก็เพียรไล่ยุงจับยุงทำลายยุงหนียุงให้หมดไป กำลังใจของพระอรหันต์ย่อมไม่มีไม่มีมีคำไม่มีคำว่าเหนื่อยในการที่จะทำลายกิเลส ความย่อท้อไม่มีในอุปสรรคต่างๆถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกมันต้องทำกันแบบนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องขันติความอดทน การชนกับบุคคลที่มีสภาวะไม่เสมอกัน ชนกับอาการต่างๆที่เป็นที่ไม่ประสบอารมณ์ในฐานะที่เป็นปุถุชนเป็นเรื่องของธรรมดา แต่นี้จะมีอะไรเกิดมาหนาวก็ดีร้อนก็ดีหิวก็ดีกระหายก็ดีท่านรู้สึกเฉยๆเมื่อของมันก็มีบ้างมันก็มีมีไม่มีบ้างอากาศมันก็เป็นธรรมดาอย่างนี้ ร้อนบ้างหนาวบ้างเย็นบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ของที่จะกินจะใช้มีหรือไม่มีมันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าการขัดข้องอย่างใดเกิดมาท่านเฉยๆขันติตัวนี้ไม่ใช่ตัวดันวิริยะก็ไม่ใช่ตัวดันตัวอารมณ์เฉยๆเพราะอารมณ์มันเป็นปกติ สมมติว่าเดินไปเนี่ยแดดมันร้อน จะไปต้องนั่งอดทนตัดกำลังใจอดกลั้น ว่าเราจะทนกับแห่งความร้อนในสำหรับพระอริยเจ้าขั้นนี้ไม่มีถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา นี่เป็นขันติแห่งอารมณ์ละเอียดสัจจะความจริงอันนี้ไม่ต้องพูดกันถ้าไม่จริงก็เป็นพระอริยเจ้าขั้นนี้ไม่ได้ จริงทุกอย่างต่อการงานจริงทุกอย่างต่ออารมณ์แต่จริงด้วยอำนาจปัญญาพิจารณาเห็นแล้วไม่ใช่จริงทรงเดช อธิษฐานอารมณ์ที่ตั้งใจมั่นเห็นว่ารูปฌานและอรูปฌานเป็นต้นเป็นของไม่ดีเป็นเป็นกิจที่พึงต้องปฏิบัติต่อไป เพื่อทำลายอารมณ์นี้ให้หมดไปก็มีอยู่แล้วทรงตัวไม่สั่นคลอน สำหรับเมตตาของพระอรหันต์นี้ปรากฏว่าเป็นอัปปมัญญาจริงๆเมตตาตลอดไปทั้งทั้งคนที่เป็นมิตรและทั้งคนที่เป็นศัตรู มีอารมณ์คิดอยู่เสมอว่าเราต้องการสงเคราะห์เขาให้เป็นสุข อุเบกขาความวางเฉย เฉยต่อสภาวะของขันธ์ห้าที่มันจะมาแบบไหนก็ช่างของมัน มันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะป่วยก็เชิญป่วยมันจะตายก็เชิญตายมันจะอยู่ก็เชิญอยู่ ไม่ใช่ว่ากิจนี้ถ้าเราจบแล้วเราจะไม่ต่อสู้กับอารมณ์ที่เป็นทุกข์ คือหมายความว่าจบแล้วเมื่อไหร่แต่โดยมากท่านที่เป็นอนาคามีก็ดีท่านที่เป็นอรหันต์ก็ดี ย่อมไม่มีความยินดีในโลกีวิสัยทั้งหมด แม้แต่ขันธ์ห้าของตัวที่มันปรากฏนั่นก็อยู่ด้วยความอึดอัด ท่านก็อยู่ด้วยความรำคาญ ถ้าพูดถึงอารมณ์ ก็เพราะว่าท่านเห็นว่ามันไม่ดีมันเป็นทุกข์มันเป็นของสกปรกนี่พูดกันอย่างภาษาชาวบ้าน และพูดอย่างภาษาที่ภาษาดีบทท่านพูดกับพระ ว่าการอยู่ของเราในอยู่ด้วยความอึดอัดอยู่ด้วยความเบื่อหน่าย แต่ว่ากำลังใจของพระอรหันต์ถือว่าเป็นของธรรมดาอยู่แบบสบายไม่มีอะไรเป็นทุกข์ เมื่อร่างกายมันทรงอยู่ก็เลี้ยงมันไป มันมีความต้องการหนาวต้องการร้อนก็หาทางผ่อนคลายมัน ให้มันเป็นไปตามความประสงค์บ้างตามที่จะพึงหาได้มีได้ ฉะนั้นพระอรหันต์จะนอนในป่าก็มีความสุขจะนอนในบ้านก็มีความสุขจะนอนในที่มุงที่บังก็มีความสุข จะนอนในที่แจ้งก็มีความสุขเพราะว่าจิตของท่านเป็นสุข เป็นอันว่าการที่จะไล่ยุงจะตบยุงในฐานะที่ความเป็นพระอรหันต์ เรามองมามองดูบารมีกันก็ตัวสำคัญที่สุดก็คือทานบารมี ที่เราเรียกกันว่าจาคานุสติกรรมฐาน ตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่สุด เพราะว่าเราใช้อารมณ์อย่างเดียวคำว่าละเสียตัวเดียว เรียกว่าละทั้งหมดแม้แต่ร่างกายของเราก็ละ และเมื่อเราละร่างกายของเราได้แล้วสิ่งใดนอกจากร่างกายที่เราจะถือไว้มันจะมีไหม มันก็ไม่มีอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มาพูดมานี่เป็นอารมณ์ที่ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหมดจากความเมามันในรูปฌานคือบ้าในรูปฌาน หรือบ้าในอรูปฌาน ยังมีความบ้าที่คิดว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาอะไรพวกนี้เป็นต้น คนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ใช่พระอริยเจ้าคนนี้เป็นพระอริยเจ้า คนนั้นมีอารมณ์ต่ำคนนี้มีอารมณ์สูงอารมณ์อย่างนี้มันก็ไม่มีหมดไป และอารมณ์ใจเห็นว่าความเป็นพระอนาคามีก็วิเศษวิโสดีแล้วไม่ต้องปฏิบัติต่อไปเพื่อความเป็นอรหันต์ และจิตใจที่ผูกพันมีความพอใจในรูปฌานอรูปฌานเห็นว่าเป็นของดีหรือมานะอุทธัจจะก็ตาม อย่างนี้ไม่มีในอารมณ์ของตนอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นพระอรหันต์ สำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน มองดูเวลาก็หมดเสร็จแล้วขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงพยายามรักษาอารมณ์ใจของท่าน ตามแนวที่กล่าวมาที่พูดวันนี้ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะพูดให้ทุกท่านเป็นอรหันต์ได้จะเป็นได้หรือไม่ได้ก็สุดแล้วแต่ท่าน สำหรับวันนี้หมดเวลาเสร็จแล้วก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้รับฟัง จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้ว ขอบรรดาท่านทั้งหลายจงบรรลุธรรมนั้นโดยฉับพลันเถิดสวัสดี